กลับสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้เราเกม Mu Classic กัน วันนี้ผจญภัยล่าขุมทรัพย์วันสุดท้ายแล้ว แต้มน่าจะได้อยู่ หมดพอดีอ่ะ ตอนนี้มีเจ็ดร้อยสี่สิบห้า อันนี้มันได้เจ็ดร้อยห้าสิบ ก็ขาดอีกแค่ห้าแต้ม แต่เราไปสำรวจไม่ถึงขาดอีกสองใบปลดล็อกได้อีกสองร้อย มันหมดแล้วอ่ะ ไม่มีแล้ว อีกสองใบหาจากไหนอ่ะ ปราสาทโลหิต ต้องซื้อสิทธิ์ลงเพิ่มอีก แต่ก็ไม่รู้ว่าถ้าแลกได้มาอีกสองร้อยก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร พอมันก็ไม่ถึงอย่างอื่น เราก็เก็บอันนั้นไว้ดีกว่า สิ่งที่ผมต้องการที่จะแลกกันมาเลยนะคือหีบอัญมณีธาตุบริสุทธิ์นั่นเองนะคืออันนี้ นั่นคือธาตุที่เราต้องการคือสีม่วง โอ้โห หรือใครจะเอาอัญมณีโชคก็ได้นะ อัญมณีโชคก็ถ้าซื้อนอกก็หลายร้อยอยู่ แต่ผมจะเอาอันนี้ ถ้าแรกก็หมด หมดเลยอะ ไม่มีเหลือเลย ไป ซื้อไปเลย จบเหลือสิบห้า สิบห้า สิบห้า เดี๋ยวผมค่อยไปแลกเศษเอาทีหลัง กล่องธาตุ ธาตุนี้เราเอาธาตุลมบ้างดีกว่า เรายังไม่มีธาตุลม ธาตุลม กล่องมันอยู่ไหน นี่ อืม น่าจะสีเขียวนะธาตุลม ใช้สามเม็ด เดี๋ยวดูก่อนเผื่อผมมีบริสุทธิ์ มีบริสุทธิ์อยู่ เผื่อมีสีม่วง อันนี้บกพร่อง อันนี้บกพร่อง สีม่วงไม่น่ามีหรอก ถ้าสีเขียวกับสีฟ้าจะมีสิทธิ์ สีม่วงไม่มีเลยว่ามันไม่ดับ ไม่ดับเลย ตีห้าสิบเนี่ย พอไปตีห้าสิบห้ามันตีไม่ไหว มันตีเข้าอ่ะ แต่มันไม่ทันตาย เราตายก่อน นั่นเลยต้องเปิดเซตธาตุให้ได้เยอะๆ ไม่งั้นแย่แน่นอน นี่ เดี๋ยวใส่สีขาวไปก่อน จะได้อัพเซตธาตุไปด้วยในตัว เมื่อกี้แตกเลยนะ ใส่ไป สีฟ้านี่ไม่ได้เลยนะ จิตใจพวกเองนี่โหดร้ายเกินไป มันประสานรวดเดียวไม่ได้นะ เดี๋ยวผมเคลียร์สีขาวก่อน โอเค สีขาวหมดแล้ว ต่อไปสีเขียว ไม่มีหลุดไปสีอื่นเลย ลงขาวล้วนเพราะมันบกพร่องนะ สีฟ้านี่จะหวังพึ่งอะไรมากก็ไม่ได้ ประสานไปเผื่อมาได้เขียวแบบเขียวดีๆหน่อยอะ สีฟ้าเล็กน้อย สีเขียวนี่ทุกวันนี้แทบจะเป็นสีขาวอยู่แล้ว ต่ำเตี้ยเลี่ยดินเหลือเกิน สีฟ้านี่ก็ดับยากยาก เฮ้ย มีสิทธิ์ได้สีฟ้าน้ำแข็ง ได้ไหม ไม่ได้ ลงเขียว เนี่ยมันพอมันเหมือนมีสิทธิ์ที่จะได้ ไม่ได้อีกแล้ว อื้อหือ แค่หามันก็หายากพอแล้ว ดูดิ ไม่มีสีฟ้าเลย แค่มีสิทธิ์ที่จะได้ แต่ไม่ได้เลย เอาสีขาวย่อยไว้อันดับแรก สีขาวนี่ไม่จำเป็นกับเราอยู่แล้ว เราต้องการสีเขียว แต่สีฟ้าเสียดายสองอันนั้น มันไม่ได้ไง มันบกพร่อง แล้วมันมีแค่โอกาสที่มันจะได้ แต่แค่มันประสานแล้วมันไม่ติดแค่นั้นเอง พูดง่ายว่ามันแตก บริสุทธิ์นี่ดีสุดแล้ว กดใส่รถเดียวก็ได้นะจริงๆ ไม่ต้องมากดทีละอัน โอเค ไป แผนที่เลย ฟัง ฟังมันไปได้ยี่สิบ แทนที่ได้ ยี่สิบ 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 สิบแปด ยี่สิบ สิบแปด มีน้ำแข็งไหม ไม่มีน้ำไหม มีน้ำเป็นสิบสี่จะไม่เอา น้ำแข็งยี่สิบอยู่แล้ว นี่ยี่สิบ สิบแปด ไอ้พวกนี้น่าจะไม่มีละ สิบหก สิบสี่ น้ำแข็งสิบหก สิบสี่ สิบสี่ สิบสอง เปลี่ยนอันนี้ดีกว่า ธาตุน้ำ อันนี้คุ้ม ไฟ สิบหก สายฟ้า สิบสี่ สิบหก สิบแปด สิบสอง เหลือดิน ดินกับน้ำแข็ง พวกนี้ไม่มีเลย น้ำแข็งก็น่าจะไม่มีแล้วแหละ สิบสองมันต่ำจากนี่สิบสี่ ยี่สิบคือธาตุลม ลมมีสิบแปด สิบแปดคือยี่สิบ แทนที่ สิบแปดในยี่สิบ ยี่สิบ ไม่มีละ เราก็แยกส่วนต่อ อันนี้สิบสอง แยกไปเลยก็จะเปิดอีกช่องหนึ่งอีกนาน มันต่ำจัดสิบแปดนี่เก็บไว้ อันนี้สิบแปดบวกด้วย เก็บไว้ก่อน สิบสอง สิบแปด อืม แยกได้เท่านี้เนี่ย รีไม่ไม่คุ้มกัน อันนี้ก็ เก็บไว้ ค่อยไปแยกส่วนทีเดียว อันนี้อัปเกรด จะอัพให้มันตันหรือจะค่อยๆทยอยอัพ อัพแบบ เกลี่ยๆไป ให้มันได้สัก ห้าสิบแล้วก็ไปอัพอันอื่นอีกห้าสิบ เพราะเรามีสีม่วงเพิ่มมาแล้ว โอเค อันนั้นสีฟ้าเราเอาสีม่วง สีม่วงขึ้นห้าสิบ เฉลี่ยเฉลี่ยอัพไป คุณสมบัติพื้นฐานจะได้เพิ่มไปด้วย ห้าสิบ สีฟ้าผมยังไม่ค่อยอยากอัพนะ ว่าอนาคตยังไงโดนตีทิ้งเหลือ แต่ก็มันจำเป็นนะเนาะ จำเป็นที่จะต้องอัพมัน เราก็อัพไป ได้ขนาดเท่านั้นไป โอเค หมดไม่มีแล้ว ตอนนี้มีสีม่วงแค่ ห้าเม็ด ที่เหลือก็สีฟ้าเม็ดหนึ่งที่เหลือก็สีเขียวหมดเลย ถึงผมแลกธาตุนี่ครับว่าธาตุผม มีน้อย พอมีน้อยแล้วมันตีบอส คาริมาธาตุมัน ตีค่อนข้างเข้ายาก ตีไม่แรงครับพูดง่ายๆ ชุดเทพ ทุบรวมได้หนึ่ง บวกเสริม ได้หนึ่งไปตีบวกต่อเมื่อวานไม้ได้ไต ต้องขึ้น ห้าสิบเจ็ด เริ่ม ผมจะตีไปพอแตกปุ๊บผมจะหยุด ไกลแล้วใกล้ความเป็นจริงแล้ว ใกล้ความเป็นจริงที่จะตันหกสิบห้าแล้วนะ แต่ยับ โอ้โห ห้าสิบหกแล้วไม่น่ายิงอ่ะ อืม ห้าสิบเจ็ด แจ๋ว ถือว่าวันนี้มาดี วันนี้มาดี อืม อืม ฝืนตีเป็นไง แตกยับ ได้ห้าสิบเจ็ดมาสาม ที่เหลือไม่ได้อะไรเลย ไม่มีอะไรที่มันจะเยียวยาจิตใจเราได้เลยนะ อันนี้เป็นกล่องชุดทบรวม เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน น้อยพวกนี้ อันนี้บวกเท่าไหร่ บวกสิบสอง เอาออกมาแยกให้ไว เข้าคลังไป เก็บไว้ก่อนเผื่ออนาคตมันได้ใช้ อย่างน้อย มันยังคุณสมบัติพื้นฐานมันยังดีอยู่ อ่ะไปลูกพ่อ โอเค เพื่อนๆก็บอกด้วยแล้วกันว่าผจญภัยนี้เพื่อนๆแลกอะไรกัน แต่ผมก็แลกของธาตุตามที่เห็นกันเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนในเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดไม่ต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีครับ